ข่าวดีแฟนคลับสายรถไฟต้องห้ามพลาด การรถไฟเปิดขบวนพิเศษรถจักรไอน้ำเส้นทางกรุงเทพนครปฐมที่บุญพาเที่ยวอยู่กับขบวนรถจักรไอน้ำประวัติศาสตร์รุ่นแปซิฟิก number แปดสองสี่และ แปดห้าศูนย์ รุ่นนี้ไม่ธรรมดา ผลิตโดยญี่ปุ่นหลังสงครามโลก ปีหนึ่งวิ่งแค่ เจ็ด ครั้งเท่านั้น ครั้งนี้เขาจัดวันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคม ร่วมฉลองวันฉัตรมงคลวันแห่งความจงรักภักดี พาเที่ยวย้อนวันวาน นั่งรถจักรไอน้ำสัมผัสเสน่ห์ไทยใกล้กรุงที่จังหวัดนครปฐม ออกเดินทางจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงเวลา แปดโมงสิบนาทีถึงสถานีนครปฐม สิบโมงสิบนาทีมีเวลาเที่ยวชม หก ชั่วโมงเต็มก่อนกลับกรุงเทพมาถึงนครปฐมต้องไหว้พระขอพร พระร่วงโรจนฤทธิ์ณองค์พระปฐมเจดีย์แล้วแวะวัดสามพรานวัดมังกร ที่มีมังกรพันรอบตึกวิว สามร้อยหกสิบ องศา แล้วไปต่อที่หอภาพยนตร์นครปฐมหรือพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยที่สวยงามมาก รวมทั้งแหล่งท่องเที่ยวในตำนาน พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย ที่จะแสดงโชว์หุ่นขี้ผึ้งกับบุคคลสำคัญระดับประเทศ หรือไปเส้นทางอำเภอบางเลน วันเดียวเที่ยวสามตลาดสุดชิล ทั้งตลาดน้ำวัดลำพญา ตลาดน้ำที่ใครมาแล้วติดใจทุกคน มีอาหารอร่อยหลากหลาย แล้วไปต่อที่ตลาดบ้านรังนก หรือบ้านนกมาร์เก็ต ตลาดสุดชิลกินอาหารอินทรีย์ และยังมีตลาดบางหลวงรอสอหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตลาดเก่าแก่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ตลาดริมแม่น้ำท่าจีน อาหารอร่อยขนมโบราณที่หากินยาก แล้วมาย้อนวันวันนั่งรถจักรไอน้ำเยือนเมืองนครปฐม สี่ พฤษภาคมนี้นะครับ